แล้วก็พยายาม มอง สภาวะธรรม กับพวกท่านทั้งหลาย เมื่อก่อนเวลาเรา มาเข้าอบรม ช่วงภาคบ่ายภาคเช้าภาคค่ำ เวลานั้นอาตมาก็จะให้ท่านทั้งหลายเนี่ย สวดกราบพระสวดแบบ พุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณและก็อธิษฐาน ในสามประการอธิษฐานให้กับตัวเอง ด้วยการกล่าวถึงคุณพระพุทธธรรมประสงค์ให้กับบุญนี้ ให้บุญนี้ส่งผลให้บิดามารดาคนที่มีคุณแก่เราให้มีแต่ความสุขความเจริญสองด้วยการอธิษฐานว่า ขอการกล่าวถึงคุณพระพุทธธรรมประสงค์ให้บุญนี้ส่งผลให้ท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย ที่มาปฏิบัติธรรมที่มาอยู่ในเขต Watklongtalong ให้มีปัญญาบารมียิ่งขึ้นไป สาม ให้กับตัวเราเองให้คำว่าปฏิบัติผิดผิดพลาดหลงทางจะได้มีให้เกิดเป็นสัมมาปฏิบัติเข้าสู่กระแสธรรมไปสู่กระแสธรรมที่บริสุทธิ์คือมรรคผลนิพพานดับทุกข์โดยสิ้นเชิง และก็ พยายามสังเกต ทั้งหน้าตา ทั้งจิตใจ มีความเชื่อว่าคอร์สพุทโธโชคดีนะ เป็นการอัปเกรดที่มีคุณภาพกว่าเดิมมาก มีใครมีความรู้สึกอย่างนั้น เพราะเมื่อก่อน เรามาก็จะทำตามเบสิกที่บอก แต่พอช่วงหลังเนี่ยพอเรามาพุทโธโชคดีเนี่ย ตั้งแต่ กราบพระรัตนตรัย และก็สาธยาย คุณของพระธรรมแล้วก็พุทโธเนี่ยพอจี้พุทโธเนี่ยให้คุณพ่อ ให้สว่างไปเนี่ยให้คุณพ่อโชคดีเนี่ยพุทโธให้คุณแม่โชคดีเนี่ยพุทโธให้ท่านผู้มีพระคุณโชคดีด้วยการกำหนด ทั้งองค์ประกอบ ท่านเชื่อไหมว่าปกติเวลาท่านมาอยู่ Watklongtalong เนี่ย วันหนึ่งวันสองเนี่ย มามอมแมมมากเลย <laughs> หน้าตามอมแมม <laughs> แต่พอมาแบบพุทโธโชคดีเนี่ย ไม่เปลี่ยนเลยพอมามันผ่องใสดูเหมือนเทวดาอนุโมทนาเหมือนเทวดาแต่งตัวแต่งหน้าตาให้ตลอดเลย <laughs> นั่นคือ เป็นไหมท่าน
มันเป็นถ้าทุกคนจับอารมณ์นะหลวงพ่อขออภัยไม่ได้คืออันนั้นก็ยกขึ้นบูชาอยู่ครูบาอาจารย์ถ้าเราเปรียบนะ อันเก่าอ่ะเหมือนกับเราไม่อิ่ม แต่อันนี้มันอิ่มมันมีสภาวะที่อิ่มโยมรู้สึกแบบนั้นไหม อันนี้ไม่ได้ให้เชื่อตามนะ
ไม่คือ นั่นคือได้ทดสอบ
ถ้า
ผมก็ไปลายยอเวลมาว่าจะแผ่เมตตาโยมอยู่แล้ว นะแต่ว่าพอมาให้โยมแผ่เมตตาแบบ ก้าววลีเนี่ย เพราะเมื่อก่อนเราไม่ได้เน้นพอเรากล่าวพุทโธให้คุณข้าพเจ้าโชคดีด้วยแล้วก็ด้วยการมันครบวงจรใน9ประการเนี่ย มันรู้สึกว่าโยมสว่างขึ้น มีใครมีความรู้สึกงั้นบ้างยกมือสินะ แล้วการนอนเนี่ย นะ การนอนถ้าแบบเราปล่อยวางเป็นเนี่ย ไปนอนไม่ใครไปนอนตามสูตรครู10 นาที สาธุ แล้ว เหมือนโยมปันเพนเนี่ยปกติบางทีอยู่บ้านต้องกินยานอนหลับเนี่ย ตอนนี้ไม่กินอะไรใช่ไหม แล้วเวลาไปนอนตอนภาคบ่ายเนี่ยได้ไปนอนไหม ไปนอนได้ภาวนา9 วลีเนี่ย ภาวนาแบบ ให้ความละเอียดนะพุทโธเป็นก็น้อมแต่ด้วยอารมณ์ที่นำท่านทั้งหลายสวดมนต์นำท่านทั้งหลายแผ่เมตตาภาวนาสวดในช่วงที่เราปฏิบัติ อารมณ์มันจะหยาบมาก เข้าใจไหม เวลาเราต้องสวดปรับคีย์บอร์ดกันปรับมาให้เข้ากันเนี่ยมันจะหยาบแต่เวลาเราไปนอนเนี่ยเราใช้อารมณ์ที่เย็นให้เกิดความละเอียดประณีตเนี่ย พุทให้มองจึงแบบเห็นให้แม่น่ะมองว่าพุทโธให้คุณพ่อโชคดีเนี่ยเห็นตั้งแต่พ่อเราเนี่ยประนีประนอมทนุถนอมเราตั้งแต่เคี้ยวข้าวมันเกิดสภาวะโยมพ่อตมาในเวลาแกจะให้ลูกกินตอนเล็กๆเนี่ยแกจะเคี้ยวนะ <laughs> และแกก็เอาจากปากแกให้กินนะมันเป็นความปราณีตมา <laughs> มันเกิดความปราณีต <laughs> มันเกิดสภาวะพออิ่มมันอินนั่นแต่มาสังเกตดูแต่มาใช้แค่ทดสอบดูกับตัวเอง ไม่ถึงจบเลยหลับปึ๊ดเลย นะไม่ถึง9ข้อไม่ถึง9เลยหลับปึ๊ดเลย แล้วก็ตรง5 นาทีเป๊ะเลยนะ นั่นคือ นั่นเป็นจริงในการ เหมือนที่ ท่านมนพ มาอยู่ช่วงที่พุทโธเกิดขึ้น ทั้งที่ตัวท่านเนี่ยน่าจะเป็นโรคเยอะแยะเลย <laughs> ดู <laughs> ไม่เป็นเลยเวลามันปวดศีรษะไม่สบายก็พุทโธให้สมองข้าพเจ้าโชคดี กำหนดไปมันหายหมดเลย ทุกอย่างที่เราเป็นนะ มาได้ทดสอบเรื่องนี้นั่นจึงบอก พุทโธโชคดีเนี่ยพอเรากำหนดได้รอบนึงมันจะรักษาโรคของมันเอง มันจะรักษาของมันเองเพราะมีความสุข และก็เป็นการ เป็นกระบวนการให้บุญที่เป็นพลังงานให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด เจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยมีกรรมเวรเป็นภพเป็นภูมิผ่านมาตั้งแต่พ่อแม่ตั้งแต่ตัวเราเองตั้งแต่ผู้มีคุณทั้งหลายแล้วเราคือมันครบวงจรอ่ะ มันครบวงจรเป็นการมันการอนุบาลแต่พอจิตมันได้สัมผัสมันจะเป็นการให้เป็น ให้เมตตาโดยไม่มีประมาณมันจะเกิดสภาวะ เทวดาทุกชั้นฟ้าเนี่ย แล้วก็ชั้นดิน15ชั้นเนี่ยมันก็จะรับสัมผัสหมดเลย มันจึง โปร่งสว่างเลย แต่ต้องทำให้อ่อนโยนละเอียดประณีตที่สุดแต่การที่มาปฏิบัติร่วมกันเนี่ยมันยังไม่เพราะเป็นมันทำยากเพราะว่า อารมณ์สภาวะแม้แต่การสวดเนี่ย บางทีท่านก็ขาดลืมบางทีลืมเพราะเราไม่เคยเป็นครั้งแรกเช่นไหว้พุทโธจะดีเราก็ลืม นะ นั่นพอเราทำงี้เดี๋ยวต่อไปก็คงจะต้อง ปรับระบบมาใหม่หมดเลยเพื่อให้เป็นการสอดคล้องกับพุทโธโชคดี นะแล้วก็ดูหน้าตาพอมาวันแรกปกติยอมมาวันแรกพอหลังจากคืนแรกเนี่ยมันจะมาหงอยเหงาเลย <laughs> แต่พอพุทโธจะดีมาตั้งวันแรกมันอัพเลยมันอัพเหมือนมีราศี เหมือนลักษณะ ศีลจับศีลจับอำนาจบุญพลังงานมันจับ มองเห็นสัมผัส บางทีเรายังจับไม่ได้ นั่นจึงเวลาเรามาปฏิบัติจึงนั่นได้สังเกตว่าพุทโธจะดีน่าจะเปิดตลาดได้แล้วไปสู่จิตใจของผู้เป็นชาวพุทธโดยแท้เพราะมันได้ส่วนสมบูรณ์ก็คือ ที่เป็นแบบอนุบาลคือการแผ่เมตตาเนี่ยแบบอนุบาลในขณะที่การแผ่เมตตาเนี่ย แบบที่เราแบบมันก็จะเกิดสมถะในตัวมันเอง ขณะที่รู้ตัวเฉยๆเกิดตัววิปัสสนาของมันเอง นั่นจึงได้ทั้งสามบทได้ทั้งสมถะ ได้ทั้ง วิปัสสนาได้ทั้งการแผ่เมตตา แต่เมื่อเราทำอย่างนี้พออาตมาบอกแล้วธรรมะที่เกิดสถานที่แห่งประเทศไทยที่ Watklongtalong แล้วเกิดที่สูง นั้นพระท่านที่มารับถ่ายทอดไปเนี่ย ท่านต้องพยายามจำคำนี้ได้ว่าเกิดที่สูงท่านห้ามทำใจต่ำ เมื่อลงเอาธรรมะพุทโธจติไปต้องทำใจให้สูงคำว่าใจต่ำก็คือเช่นทะเลาะเบาะแว้งอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายโกรธกันนิน ใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยก็จับผิดคนอื่นเนี่ยก็ใจต่ำต้องดูที่ตัวเองทั้งหมดแก้ที่ตัวเองทั้งหมดไม่ต้องไปแก้บางทีมีคนเหมือนคนบอกว่าภาวนาพุทโธจะดีบ้าแล้วอะไรเนี่ยไม่ต้องไปเถียง เพราะเขาไม่เคยทดสอบ พระอาตมาได้ทดสอบทั้งหมดนะ จึงว่าเป็นยุคที่อาตมาคิดว่าน่าจะเป็นยุคที่สมบูรณ์ในยุคที่ในยุค AI ในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ย นั่นคนจะเข้าใจง่าย ท่านเชื่อไหมมีต่างประเทศมา ขอได้ไหมขอให้พิมพ์ ได้พิมพ์แล้วก็ให้แม่นยำอ่ะถูกใจมากก็บอกเนี่ยนะ <laughs> ที่ก็ดู <laughs> หลายคนที่นั่งดูและนั่งหลายคนที่ทำตามรู้สึกถูกใจมากบอกง่ายจังล้างจานด้วยพุทโธโชดีเนี่ย อาตมาอยากให้ท่านได้อารมณ์สมาธิเกิดจากการปฏิบัติเกิดสภาวะเนี่ยเช่นล้างจานเนี่ย ล้างแก้วเนี่ยด้วยพุทโธโชคดีล้างแบบประณีตให้ละเอียดพอล้างปุ๊บแบบแผ่เมตตาทั้งเก้าเนี่ย พอมีความสุขตั้งแต่จับของทุกอย่างที่อาตมาพูดให้ท่านทั้งหลายว่าการปฏิบัติธรรม ที่ถูกต้องพระอาตมาศรัทธาบุคคลพระที่ยิ่งใหญ่ของประเทศคือท่านเจ้าคุณพุทธทาส ไม่ใช่ไปแล้วไปศรัทธาเลยธรรมะจึงรู้ว่าไม่ใช่ใครจะฟังได้เลย ต้องได้อารมณ์ ได้สภาวะ ที่ได้สภาวะนั้นคือสสที่เป็นคนตรังแล้วได้เลื่อนจากประชาชนคนชาวบ้านเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกของประเทศไทย คือท่านชวนหลีกภัยเนี่ย เอา ดุษฎีบัณฑิต ไปถวายเจ้าคุณอาจารย์พุทธทาส พอไปถวายท่านก็ให้นั่งพอพระสงฆ์ก็จะนั่งที่ลานดินโค้ง แล้วท่านก็พูดธรรมะเนี่ยที่อาตมาเกิดปีติแบบถล่มทลายเกิดความศรัทธาจน แบบมัน บ้าอาจารย์ บ้าอาจารย์เข้าใจไหม เมาอาจารย์ ใครว่าอาจารย์เราไม่ได้เลยมันลงขนาดนั้นเลยบางทีต้องตีสองมาเดินมาดูว่าท่านทำไงท่านก็จะนั่งพิมพ์หนังสือ พอท่านนั่งชมท่านก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแล้วก็นั่งต่อ เพื่อต้องการคัดกรองเวลาท่านมาบรรยายวันเสาร์เนี่ย บ่ายเพื่อต้องการให้ออกคำบรรยายของท่านเมื่อออกมาแล้วมันเป็นตัวหนังสือ สถานใจเกิดปฏิว่าถ้าท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธนะ ต้องทำหน้าที่อย่างเป็นชาวพุทธที่ถูกต้อง ถ้าการฟังธรรม การสวดมนต์ การ ทำสมาธิการเดินจงกรม ถ้าไม่เกิดเหตุผลสามประการนี้ถือว่าท่านปฏิบัติผิด หนึ่งในการบริหารชีวิตประจำวัน ตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันต้องทำอย่างมีความสุข ล้างหน้ายังมีความสุขอาบน้ำยังมีความสุข กวาดบ้านยังมีความสุข นี่คือการบริหารชีวิตประจำถ้าใครทำตัวนี้มีความสุขจากการตื่นนอนมาแล้วทำมีความสุขนี้ถือว่าท่านเริ่มสวดมนต์ถูก ไม่ต้องไปหาภายนอก พอเราปฏิบัติในชีวิตประจำวันถูกปุ๊บมันก็จะขยายผลไปสู่การแสวงหาเครื่องเลี้ยงชีวิตคือไปทำงาน งานตัวเล็กนั่นเวลาเราทำงานมีงานใดเพราะมีความสุขมันจะไม่เบื่องานเกิดงานนั้นมีปัญหาปัญหาคือปัญญาปัญหาคือบารมี แต่ถ้าไม่ได้พูดแบบนี้ต้องมาเติม <laughs> งานคือตัวเลี้ยงชีวิตเรานั้นเราจะชอบไม่ชอบไม่ได้ความสุขเพราะมีความผลงานก็มาเพราะพระองค์เป็นต้นแบบมนุษย์ที่ทำงานมีความสุขงานขององค์ล้นเหลือนั้นเวลาเราทำงานอะไรอยู่ทำต้องทำอย่างมีความสุข สาม เราต้องสมาคมเราอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องอยู่ ในโลกที่มีการสัตว์สังคมต้องอยู่ มีพ่อมีแม่มีครูมีอาจารย์มีคนร่วมงานมีผู้บังคับบัญชามีเรียกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์สมณชีพราหมณ์นั่นต้องสมาคมอย่างถูกต้อง ถ้าใครปฏิบัติ ทำสามอย่างนี้ถูกถือว่านั่งสมาธิถูก สวดมนต์ถูก ท่านเคยสังเกตไหมว่าเวลาท่านตื่นมาอาบน้ำมีความสุขล้างหน้ามีความสุข ท่านยังไม่ถึงแต่พอฟังเขาจะเกิดปีติอาตมาก็เลยรู้เนี่ยจึงเวลาห่มผ้า กวาดทุกอย่างมันมีความสุขเริ่มต้นมีความสุขมัน พอทำอะไรที่มีความสุขมันจึงรู้ว่าโอ้นี่คือธรรมะคำสอนที่แท้จริง นะนั่นถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากการชีวิตประจำวันให้ได้เลย แปรงฟันมีความสุขนะนั่นกระบวนการจะทำยังไงโยมเราเข้าถึงได้ก็คือเนี่ยจึงออกแบบฟอร์มเนี่ย ให้เพื่อต้องการกล่าวจิตของเราที่เรามันหยาบ เพราะจิตเราค่อนข้างหยาบการกระทำที่หยาบทำไมจึงบอกหยาบเพราะเวลาใครทำให้ถูกใจเราก็หงุดหงิดเหมือนใช้แค่ลูก ให้ลูกไปเก็บยอดตำลึงหรือเก็บ เครื่องครัวไม่ถูกใจยังหงุดหงิดเลยนี่คือผิด สะสมมาผิดเลยนั้นวิธีการก็คือใช้อำนาจของการกล่าวด้วยการใช้พุทโธโชคดีนะด้วยการแผ่เมตตาเนี่ยล้างจานด้วยแผ่เมตตาโดยพอกล่าวไปมันจะเกิดสภาวะที่บางทีเกิด ล้างแก้วบางทีเห็นมดมาเห็นมดมันจับที่แก้วเป่าออกล้างออกเพื่อไม่ให้มันตาย ถ้าคนจิตหยาบเห็นมดปุ๊บก็ <laughs> สัตว์น้ำมันตายไปเลย <laughs> มองเห็นว่าแม้แต่มดยังอย่าต้องการความปลอดภัยมันจะเกิดสภาวะหมดเลย นั่นพระที่ผู้ปฏิบัติเลยเลิกการทำบาปเบียดเบียนเรื่อง สิ่งมีชีวิตทั้งหลายมันจะหายไปเองมันจะเกิดความปราณีตนะ เกิดความประณีตนั่นจึงกระบวนการ ทำให้เราจับจิตในธรรมะเร็วก็คือ เพราะเราต้องการ สอนลูกหลานเราต้องการสอนคนใกล้เราบางที เหมือนที่ อาจารย์ท่านเจ้าคุณอาจารย์เวลาท่านในห้องน้ำเนี่ยท่านจะวางขัน วางที่แม่นยำเลยตรงนี้คือที่วาง ทีนี้วางอันนี้ตรงวางให้เป็นวินัย สอนลูกศิษย์ถ้าใครมาเข้าห้องน้ำจะรู้เลยว่าถ้าวางผิดถือว่า ไม่มีวินัย ไม่มีระเบียบ นั่นก็เลยได้วินัยได้ความละเอียด นั่นจึงพอมาใช้พุทโธโชดีเนี่ยพอกำหนดไปเนี่ย จิตที่มีความสุขเนี่ยทำอะไรแบบบางทีไม่น่าเชื่อบางทีเดินไปนี่มันกลิ่นหอมมาเต็มหมดเลย ก็เลยว่าโอ้ เทวดาเนี่ย โลกทิพย์เนี่ยอยากรู้ว่า มาอนุโมทนาด้วย นั่นทำไมอยากให้โยมทำตรงนี้ให้ได้นะ เจอใครพุทโธโชดีปรารถนาทุกคนที่อยู่ใกล้เรามีความสุข นั่นจึงกระบวนการแผ่เมตตาเนี่ยจึงและก็สังเกตนะพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเวลา ทุกครั้งที่มีคอร์สนะโดยคอร์สของตัววัดมีอยู่แล้วแต่พอมาทำวิจัยด้วยการทำ วิจัยเนี่ยพอในสุดก็ท่านมาอยู่3 วันเนี่ยไม่เหมือนแต่ก่อนเลย <laughs> เมื่อก่อนมามันก็มอมแมม 3-4 วัน <laughs> กว่าจะได้อารมณ์ก็คือวันที่5นู่นนะ <laughs> วันที่5นู่นจึงพอให้กลับบ้านได้อันนี้มาเหมือนเดิมเลยแล้วจะดูเหมือนมีคนมาแต่งตัวให้ตลอดเลย <laughs> เพราะจิตที่ให้บุญที่เป็นพลังงานก็คือให้บุญพ่อแม่เรา จึงเอาคุณของพุทธธรรมประสงค์ด้วยอธิษฐานจิตให้แล้วก็เอาพุทโธบังคับอีก พลังงานที่สูงแล้วก็ โชคดีเนี่ยเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ เป็นพลังงานที่บรรพบุตรไทยเนี่ยพูดความโชคดีเนี่ยเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ ให้ทุกคนโชคดีแต่เราไม่ค่อยใช้เป็นนิสัยแต่พอมาอยู่ Watklongtalong เนี่ย มีใครรู้ว่าพุทโธให้โชคดีเนี่ยกี่ครั้ง กี่วลีที่เราพูดคำมงคลเนี่ย คำมงคลเนี่ยที่มีใครรู้ว่ามาอยู่วันหนึ่งพูดกี่ครั้ง จำได้ไหม นี่คือคำมงคล มันเป็นพลังงานที่เป็นทิพย์ มันสะสม นั่นก็เลยได้ทำว่าโยมเนี่ย ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนคอร์สที่ผ่านมาเลย นะ มีใครรู้สึกอย่างนั้นบ้าง มีใครรู้สึกอย่างนั้นบ้าง นะถึงโห รู้คนงามยังงามเหมือนเดิม โยมน้ำผึ้ง
ก็ตอนนี้โยมว่าโยมเดินสบาย
ฮะ
ไม่เดินแล้วไม่เซไม่อะไรเดินสบาย
นั่นคือเพราะมันเป็นอำนาจที่ให้บุญที่เป็นพลังงานก็เป็นตัวทั้งตัวการแผ่เมตตาเป็นพลังมากอยู่แล้วแต่พลังที่ได้เหมือนที่ท่านมรภาคือการเดินเนี่ยการใช้สติแบบสมถะทั้งสติแบบวิปัสสนามันจอยการสามศีลเนี่ยมันจะมีพลังมาก แล้วท่านพอท่าน พอมาลงหรือเข้ามามันจะเย็น พออาตมาทำตัวเนี้ย ภาวนาก็จะมีกลิ่นหอมมาเลยเดินแม้แต่ล้างแก้วเนี่ยแต่ล้างอย่างประณีตนะ ล้างไปด้วยแผ่เมตตาให้พ่อแม่ให้คนทั้งหลายให้คนที่รู้จักทั้งหมดเหมือนทั้งเก้าวลีเนี่ยใช้เก้าวลีเลย ล้างไปด้วยเช็ดไปด้วยแล้วมันจะประณีต ต้องทำอย่างประณีตที่ใจแต่ว่าขณะที่พาท่านนำเนี่ยนำท่านสวดนำท่านภาวนาหรือนำท่านกราบเนี่ย ไม่มันเป็นการบังคับ มันไม่ถูกในจิตของเรา นั่นเมื่อต่อเราต้องต่อยอดเวลาออกไป ใช้คนเดียวไปอยู่ที่บ้านอยู่การงานพยายามต่อยอด มันจะสว่าง พอจิตมันมีสมาธิมีสติมากเนี่ยเวลามีเรื่องกระทบมาเราก็จะถึง เรื่องไม่เป็นเรื่องไม่เอาเรื่องปล่อยวางเพราะไม่เกิดประโยชน์เช่นเขาว่าไม่ดีจะเถียงไปก็ไม่เกิดประโยชน์อยู่เฉยๆดีกว่า นั่นท่านลงจึงบอก พุทโธชดีเกิดที่สูงนั่นพวกท่านเป็นต้นแบบผู้ที่มาร่วมสมัยในการ อบรมเรื่องพุทโธวิปัสสนาพุทโธโชดีเนี่ยพวกท่านกลับไปต้องวางตามสเก็ปที่ครูบาอาจารย์วางไว้ว่าเมื่อเราลงจากเขาลงไปเนี่ย ต้อง เปลี่ยนพฤติกรรมเมื่อลงเอาธรรมะชั้นสูงไปธรรมะชั้นสูงต้องมีเมตตามาก ต้องมีความกตัญญูมาก ต้องมีความอดทนมาก ต้องมีความสามัคคีมากต้องอ่อนน้อมถ่อมตนมากเรียกธรรมะชั้นสูงเอาไปอยู่กับคนที่ลูกหลานกับบริวารเราได้จะค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงถ้าเขายังหยาบมากเราก็ต้องพยายามให้บุญเป็นพลังงานมาก เพราะเราเคยหยาบมาก่อนเนี่ยพอเราเคยหยาบมาก่อนกรรมมันจะมาเดี๋ยวเพราะเราเคยดื้อพ่อแม่พอมีลูกหลาน หลายท่านที่กำลังฟังอยู่ มีลูกหลานพอลูกหลาน มีส่วนใหญ่เราก็มีส่วนใหญ่ก็มีลูกคนเดียวสองคนลูกมันดื้อเนี่ย มาปุ๊บทำไม่ได้ไม่โกรธไม่ได้ เพราะมันติดมานานนั่นเราต้องไม่มีผลดีความโกรธความไม่ดีเนี่ยต้องทำแต่ความดีไปเลยนะให้ใช้พุทโธจะดีนำหน้า นะแข็งใจเลยเหมือนสามี โวยวายหรือร้อนจะอกร้อนใจพุทโธให้เธอโชคดีนะ <laughs> ทำกับข้าวพุทโธให้สามีโชคดีไปเลย <laughs> ให้มันเย็นนะ สู้กับความดีเดี๋ยวมันชนะหมดอ่ะไม่มีอะไรสู้กับความดีได้ เพราะในโอวาทปาฏิโมกข์ที่เราสวดจนจำกันได้หมดเนี่ย ห้ามทำชั่วเลยให้ทำแต่ความดีอันนี้เป็นนี่การปฏิบัติกรรมฐานต้อง นะ ให้ทำแต่ความดีพยายามยกความดีให้เลยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนหมดเลยนะเพราะไม่มีอะไรพลังไม่มีพลังงานใดสู้กับจิตที่ มีมหากุศลด้วยความดีปรารถนาทุกคนมีความดีนั่นพอเราแผ่เมตตาเนี่ย ในสวดมนต์อธิษฐานจิตแผ่เมตตาทั้ง9วลีเนี่ยมันเป็นคลุมจักรวาลคลุมหมดเลยนะ เลยคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรที่เพิ่มยกเว้นเราไปทำคนเดียวอันนี้เป็นการออกแบบหลักสูตรแบบอนุบาล นะ นั่นพอ มาประเมินผลจากตัวเองเนี่ย เพราะเวลาโยมมาอยู่เนี่ยอาตมาก็จะประเมินผลมากนะแต่โยมไม่รู้หรอกว่าต้องมาจะอธิษฐานจิตแต่เมื่อเราแผ่เมตตาร่วมกันทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องหนัก เมื่อก่อนจะหนักมาก เพราะต้องทุ่มเทให้โยมเดินทางสว่างอย่าให้เป็นอันตรายอย่าให้หลงทางอย่ามาปฏิบัติเกิดเป็นเกิดตายเนี่ย เกิดโยมมาตายที่วัดมา10มา20คนเดี๋ยวมาปฏิบัติตายกันหมดคนจะไม่มาวัด <laughs> ก็เลยต้องอธิษฐานจิตไปหมดเลยตรงก่อนแต่ตอนนี้ไม่เลยนะตอนนี้เปลี่ยนด้วยการให้บุญที่เป็นเราทำกันเองได้เลยพุทโธโชคดีพอโชคดีไม่มีเรื่องความเสียหายมีแต่ความร่มเย็นเลยนะ เราทำ และก็ได้เห็นมากก็คือ เห็นโยม เรียกมีศีลจับศีลจับนั่นปกติเวลาคลอดทั่วไป โยมที่ตั้งใจปฏิบัติมากก็คือ3วันจับ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ผลก็คือเวลาบางคนเหมือนน่าจะดีแต่พอสวดมนต์นั่งภาวนาไปกลางคืนเนี่ย น่าจะไม่มีราศีเลย ต้องนุ่นวันที่5ตอนเช้าวันที่5จึงมีราศี แต่ชุดนี้ไม่เหมือน <laughs> ชุดนี้มาวันแรกธรรมดาพอวันที่สองแม่มันวันที่สามมันนางฟ้าเลย <laughs> มันเนี่ยก็เรียกว่านั้นพอท่านทำแล้วมีความสุข ห้ามเครียดอาจจะว่าการปฏิบัติธรรมต้องทำมีความสุขทำตามครูเดี๋ยวมันจะค่อย ปลดล็อกที่เราเคยทำตามใจตัวเองนั้นพอมาทำตามคำสอนพระสัมมาเจ้าที่พระสงฆ์เอามาเนี่ยมันจะค่อยปลดล็อกมันจะค่อยสว่าง และอานิสงส์เนี่ยมันจะกลับไปเห็นอานิสงส์ตามมามากนะนั่นนโยมจึงบอกพยายามทำให้อ่อนโยนที่สุดเวลาเราแผ่เมตตานั่นเวลาเราอยู่ตรงนี้แผ่เมตตาตามครูเนี่ยยังไม่อ่อนโยนเท่าไหร่เพราะมันยิ่งสวดมนต์นะสวดเพราะคีเหมือนเราไม่เคยพอแผ่เมตตาพุทโธให้คุณให้ท่านผู้มีพระคุณจบ เสร็จก็ สวากขาโตเนี่ยเราไม่เคยบางทีมันจับคียังไม่ได้ยังไม่ชำนาญแต่ถ้าต่อไปก็จะชำนาญและแบบฟอร์มนี้เดี๋ยวจะวางเป็นระบบเพราะวัดจะวางระบบเพื่อการ ให้กล่าวโยมนะหรือปิดคอร์สแล้ว พอเข้าคอร์สแผ่เมตตาก็จะแบบเดียวกันนะ เนาะ ให้พอจะพูดดูเวลายังไม่ได้พูดจะหมดเวลาแล้ว <laughs> เพื่อต้องการให้ท่านได้ปฏิบัติตามรูปแบบนะเพื่อต้องการ เพราะแต่มาขอให้ท่านมรบ บอกว่าให้ปฏิบัติให้เกิดหยาบก่อน เกิดอย่าเข้าไปสู่เวทนาจิตธรรมมากเดี๋ยวมันใหญ่เพราะโยมจะยังรับไม่ได้โยมไม่ละเอียดพอ <laughs> โยมให้ได้กายก่อนเพราะได้กายเดี๋ยวมันจะเข้าไปเองมันจะค่อยปรับไปเอง นะอ๋อนั่นก็เดี๋ยวให้ท่านมรบนำท่านทั้งหลายปฏิบัติในรูปแบบต่อไปนะ
ขอนิมนต์พระสงฆ์น้อมกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์พร้อมกันพร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ
พุทโธยะทิตังพุทโธทุกท่านโชคดี น้อมกราบถวายความเคารพ แด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ